ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ถ้าคุณต้องการสิ่งนั้นมากพอ คุณจะหาทุกทางทำมันจนได้ และ ถ้าคุณไม่ต้องการมันมากพอ คุณก็แค่หาข้ออ้างให้กับตัวเอง ที่จะไม่ลงมือทำมัน ผมเนี่ยมีเป้าหมายที่อยากช่วยเหลือคน แต่ว่าถ้าผมยัง ไม่มีผลลัพธ์ยังสำเร็จไม่มากพอนะครับ ผมก็จะไม่สามารถช่วยใครได้เลย แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่สามารถช่วยใครได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ผมชัดเจนมากพอ ผมจะลงมือทำอย่างต่อเนื่อง มีการวางแผนแล้วก็ลงมือทำตามแผนการนะครับ ใน 3 ปีเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์แน่นอน แต่ว่าผมจะไม่ปล่อยให้ถึง 3 ปีหรอก มันนานเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราต้องการมันเนี่ยเราจะหาทุกทางทำมันจนได้ ไม่ต้องหาข้ออ้างนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการดูข่าวลบๆนะครับ ดูอะไรที่มันทำให้พลังเรา ดิ่งลงไปเนี่ยไม่เอานะหยิบหนังสือมาอ่านโอเคว่าเปลี่ยนถ้าคุณเปลี่ยนแค่พฤติกรรมแค่นี้นะ ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว แต่ถ้าคุณยังดูข่าวลบๆดูอะไรที่มันทำให้เศรษฐกิจไม่ดี ขายของก็ เจ๊งกิจการเจ๊งคุณข้อมูลในหัวของคุณเนี่ยมันจะมีในเรื่องราวพวกนี้ คุณจะไม่กล้าทำอะไร คุณจะกลัวขาดทุน คุณจะไม่กล้าเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าคุณดูโอ้คนนี้ก็ขายดีเว้ยคนนี้ก็ทำไมยอดขายมันปังจังวะยุคนี้คุณสามารถได้อะไรฟรีๆที่คุณสามารถมาต่อยอดให้คุณเติบโตได้ อย่างเช่น เพลงดนตรีที่เอามาใช้เนี่ยก็โหลดมาใช้ฟรีไลฟ์สดก็ฟรี คลิปวิดีโอก็ฟรีนะครับโพสต์รูปอะไรก็ฟรีหมดเลย แอปตัดต่อก็ฟรี เอาอะไรอีกอะ สมองคุณคุณพ่อคุณแม่คุณก็ให้มาฟรีร่างกายของคุณ สองมือหนึ่งสมองของคุณก็ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ ใช้มันสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างประโยชน์ให้กับสังคมสิโอเคป่ะ จำไว้คุณทำสำเร็จแค่คนเดียว คนในครอบครัวของคุณสบายทุกคนจงกล้าหาญทำสิ่งที่ถูกต้อง และมีประโยชน์ต่อผู้อื่น ผมวินต้น TikTok สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ